สบายดีเด้อหมู่เพื่อนทุกคนเด้อ มื้อนี้นูเซียมา ยิงในเนาะไปยิงในเลยเห็นตัวงูเนาะ งูสิงตัวใหญ่เด้อ เด้อ นูเซียเอาหน้ายิงเด้อใช้หน้ายิงเด้อเด้อเบิ่งเด้อนูเซียจะยิงเด้อ เด้อเห็นบ่ งูล่ะ โอ้ งูตัวใหญ่เนาะ นอนอยู่นี่น่ะนุ้ย โอ้ โอ้ นั่น เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งนูเสียยิงเด้อ ใส่หน้ายิงเด้อใส่หน้านูเสียยิงเนาะ ค่อยๆย่างไปเด้อ เด้อเห็นบ่ โอ้ งูสิงตัวใหญ่เนาะ นั่น นุ้ย ยิงหัวมัน อือหือ ถึกแล้วถึกแล้ว อือ อือ โอ้ งูน่ะเนอะถึกแล้ว ตายแล้วบ่ โอ้ ถึกดี อือ โอ้ ง่ายมาก ตัวงูเนี่ย โอ้ นู่นเงาเนาะ เงาประมาณเม็ดเม็ดไปนี่หรอก โอ้ ถึกหัวแล้วถึกหัวแล้ว ตายแล้วบ่ อืมสุดยอด เอาไปกินบ่พี่น้อง ใครได้กินหนึ่งงูนะกินตัวงูนะ มากินน้ำลูกเสียดู ตัวใหญ่ โอ้งูสิงตัวใหญ่เนาะ เป็นเม็ดพุ่นบ่ เม็ดไปพุ่นน่ะสองเม็ดบ่ นะ หน้านูเสียเนาะนี่ ยิงคักเนาะ ถึกดีเนาะ เกือบบ่ถึกนะนะ โอ้เกือบบ่ถึก ถึกแต่น้อยเดียวเนาะ นะ ยาว เด้อ กลับไปเนาะ กลับไปรถนูเสียเนาะ นูเสียจอดรถอยู่นี่แหละแล่นมาตีเนาะ ตัวใหญ่เท่ใหญ่วะ เนี่ย นูเสียขี่รถมาฮอดนี่เนาะมาฮอดนี่เลยเห็นเลยแล่นเลยเนาะแล่นเลยนูเสียเลย แล่นไปลัดหน้าเลย ลัดหน้าเลย ใส่หน้านูเสียยิงเนาะ นั่น ตัวใหญ่แท้ใหญ่วะเนาะ เอาไปกินบ่ มึ้นี้โซดีเนาะ หรือว่าโซคิไลวะได้ตัวงูนี่โซคิไลบ่ โอ้ ฟ้าสีฝนแล้วตัวงูออกมาเนาะ เบิ่ง สองเดียวเนาะ นิ้วสองเดียวเนาะ เด้อพี่น้องเด้อ เอาออกเด้อ โอ้ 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 ยังบ่ตายบ่ นั่น นั่น เสียเส้นแล้วเนาะมันบ่ฮู้เลยเนาะ ถึกหัวนี่ถือเส้นแล้วเนาะถือเส้นแล้วมันบ่ฮู้ยังบ่ตายแต่ว่าบ่ฮู้เลยเนาะมันบ่ฮู้หนีแล้วเนาะ ถือเส้นแหละ เสียเส้นแล้วเนาะ คือคนเฮาเนาะเพิ่นเอ็ดไม้ทัดหัวเลยเสียเส้นเลยเนาะอยู่ไปแล้ว ยังย่างได้อยู่เลย ยิงอีกดู ยิงอีกบาทนึงเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งดูเสียยิงอีกนะ ยิงอีกบาทนึงเด้อ เมื่อกี้นี่นูเสียมาล้นรถเนาะ มาเลยล้นรถเลยหน้าหักแล้วเนาะนี่ หักเป็นในนี้เลยเนาะ นะ จะยิงอีก โอ้เจ็บ เด้อเข้าไปยิงอีกเด้อ ยิงอีกบาทหนึ่งเนาะมันบ่ตายมัน เบิ่งเด้อนูเสียจะยิงอ่ะ มาอยู่นี่นะนี่ อยู่นี่นะนี่ นะ ยิงหัวมันเลยเนาะ ยิงให้ถือตาเลยเด้อ เบิ่งเด้อ ยิงใกล้ๆเนาะ อืมยิงหัวมันเลย โอ้ บ่ถึกนะ เถิงละ นำเบิ่งเลย <laughs> ตาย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 ยังบ่ถึก อือ อืออืม ตายเลยเนาะ ถึกเส้นมันเลยเนาะตีถือเส้นในนี้นะ มันน็อกเลยเนาะ โอ้ นั่น เห็นบ่ จับหางมันเลยอุ้ย โอ้ตัวใหญ่มากเนาะ เหงาแท้เหงาว่าเนาะ ยังบ่อยากตายไปเลยเนาะเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวนี้ล่ะ ได้ได้ตัวงูแล้วเนาะ ได้งูแล้วเรา จะเอาไปแต่งกินเนาะไป อกเนาะหรือว่าเป็นแกงกินเด้อ ไปแกงกิน